อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 13 ตุลาคม 2024 นะครับผม ก็ ขณะนี้เวลา 6:30 นนะครับผม วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ร่ำๆรวยๆนะครับ ตื่นเช้ามาก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดมินจะมา นำเสนอข่าวฟุตซอลชิงแชมป์ แห่งชาติอาเซียน 2024 นะครับ หรือ ASEAN Futsal Championship 2024 นะครับ ที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน ที่สนามเทอร์มินอล ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมานะครับ ดินแดนสวาทแคทนะครับ ก็ดูได้ทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลเลยครับที่นั่น สำหรับฟุตซอลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของอาเซียนบ้านเรานะครับ แถบบ้านเรานะครับ จัดขึ้น2สายนะครับ แบ่งเป็น2สาย จะมีออสเตรเลียครับ น่าจะ ถ้าว่าอาเซียนออสเตรเลียก็จะถูกรับเชิญเข้ามานะครับ เข้ามายกระดับ ของเขานั่นแหละ จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละ ฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนจะประกอบด้วย2สายนะครับ สาย A และสาย B นะครับ สาย A เนี่ย จะมีอยู่5ทีมนะครับ จะประกอบด้วยประเทศไทย เป็นเจ้าภาพนะครับ ประเทศติมอร์ เวียดนาม มาเลเซีย และก็บรูไนนะครับ สาย A กลุ่ม A เนี่ยจะมีทั้งหมด5ชาติ ก็เอา2ทีมนะครับ เข้าในรอบรอง เข้าไปในรอบรองชนะเลิศก็หมายถึงที่1ที่2นะครับ ที่คะแนนสูงสุด โดยจะมาพบกับสาย B นะครับ สาย B นี่จะมี4ทีมนะครับ ก็จะประกอบด้วยประเทศอินโดนีเซียนะครับ เมียนมาหรือพม่านะครับ แล้วก็ออสเตรเลีย แล้วก็กัมพูชานะครับ เอาที่1ที่2นะครับ เข้าไปเจอกันไปไขว้กัน แล้วก็ หาคู่ชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่3ต่อไปนะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน แอดมินไม่แน่ใจในหาหลายๆเพจแล้วทำไมไม่เอาโปรแกรมกลุ่ม B เข้ามาโชว์ด้วย แอดมินก็เลยได้แค่กลุ่ม A เข้ามาจริงๆก็คงมี กำหนดการแล้วล่ะ อินโดพบพม่า อินโดนีเซียพบออสเตรเลีย หรือกัมพูชาพบออสเตรเลียก็คงมีแต่ไม่มี แปะในลิงก์เข้ามา แอดมินก็ไม่อยากจะเอาไปแปะเอง เดี๋ยว มันผิดพลาดนะครับ ก็เอาตามที่ออกสื่อใหญ่ นะครับ หาเว็บไซต์ก็ยังไม่มียังไม่มีนะครับ เว็บไซต์ที่ เฉพาะไอ อาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเดี๋ยวคงมีนะครับเดี๋ยวคงติดตามกันไปเรื่อยๆครับ จริงๆแอดอยากได้แบบว่าเว็บอย่างเป็นทางการแล้วก็อ้างอิงเข้ามาเนี่ย ครับถ้าหากว่าผิด ในสคริปต์นี่ก็หมายถึงว่าไปผิดในต้นฉบับเขาเลยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าผิดจากสื่อสมมุติว่าไปเอาจากเนื้อข่าวไทยรัฐหรือว่าเนื้อข่าวจากทรูมาเนี่ยโอกาสก็ผิดพลาดเพราะว่าไป ทั้งหมดก็เข้าไปเอาจากการแถลงข่าวมาอะไรประมาณนี้เนาะเอาตามนี้ไปก่อนนะครับผม ก็คือได้แต่วันแข่งขันนะครับไอ้ตรง TBD นะก็ยังไม่ทราบว่าจะเตะกี่โมงนะครับแอดมินไม่รู้จริงๆไอ้ตรงนี้ก็เลยแปะไว้อย่างนั้น ก็เลยไม่อยากจะใส่ เข้าไปอาจจะเตะ 4 ทุ่มครึ่งหรือว่า 2 ทุ่มหรือว่า 6 โมงเย็นก็ ติดตามรับชมนะครับผม ทีมชาติไทยเราจะเจอกับบรูไน ในนัดแรกนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2024 นะครับผม เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับนี่คือนัดแรก นัดที่ 2 นะครับตรงกับวันที่ 3 วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ 2024 นะครับเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งครับ พบกับติมอร์นะครับทีมชาติไทยพบกับติมอร์ ข้ามมาวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับนัดที่ 3 นะครับ 5 พฤศจิกายน 2024 นะครับนะเวลารอแจ้งนะครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียนะครับ และนัดที่ 4 นัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยเราจะพบกับเวียดนามนะครับตรงกับวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2024 นะครับเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเอาคะแนนที่ 1 ที่ 2 เข้าไปรอบรองชนะเลิศ ไปไขว้กันแล้วก็ไปหาคู่ชิงชนะเลิศอีก ที่จะไปพบกับกลุ่ม B นะครับเพื่อหาทีมเข้าไปชิงชนะเลิศแล้วก็ชิงที่ 3 ต่อไปนะครับนี่คร่าวๆนะแจ้งคร่าวๆก่อนนะครับยังไม่ลงรายละเอียดมากมาย เอา พอที่จะทราบพอสังเกตก็คือตารางของทีมชาติไทยแล้วก็ วันที่คิกออฟระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนกำลังหนาวเลยครับกำลังเตรียมตัวเข้าหนาวอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ที่สนามเทอร์มินอลฮอลศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นครราชสีมานะครับ แฟนๆบอล แอดเชื่อว่าทั้งฟุตบอลและฟุตซอลนะครับก็อยู่ใน เดียวกันนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ เข้าไปชมเยอะๆครับให้กำลังใจกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ทีมชาติไทยเราเป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราผ่านสนามฟุตบอลโทษนะครับผ่านรายการทัวร์นาเมนต์ ฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่อุซเบกิสถานมาหมาดๆนะครับมาแบบร้อนๆเลย อาจจะให้ พื้นที่ของนักเตะรุ่นใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าต้องทดแทน รุ่นเก่า สุภวุฒิเถื่อนกลางนี่ เขาก็อายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะ ไล่เลียงกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เราต้องมีคืนลูกใหม่เข้ามาทดแทนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเอาไว้เตรียมตัวรองรับ ระดับเอเชียระดับโลกอย่างเงี้ย ในอาเซียนแอดมินยังถือว่าเราเป็นเต้ยอยู่ครับเรา อันดับ ฟุตซอลโลกเรา หล่นลงมา3ลำดับนะครับอยู่ลำดับที่12ครับก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไรอันดับที่12แต่นี่อยากให้ top 10 นะครับเพราะว่าเวลาจับติ้วจับอะไรจับสายอะไรประมาณนี้เราจะได้ เป็นตัวยืนอะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรครับ เราถือว่าเรามีมาตรฐานนะครับเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์โลกได้เนี่ย ถือว่าเด็ดนะครับถือว่าเด็ดนะว่างั้นเถอะแอดมินถือว่าเด็ดนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับพอหากได้รายละเอียดอย่างไรเพิ่มเติมในแอดมินก็จะเอามาแจ้งข่าวในช่องของแอดมินไปเรื่อยๆนะครับผม ข้อมูลณขณะนี้ล่าสุดมีเท่านี้ก่อนก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ